สวัสดีครับ ช่องพลาย เลิฟครับ น้องจีเหลินหายไปหลายมือ น้องจีเหลินมาหาพี่เลิฟอีกแล้วนะครับ เลินไอ้เลิน
เอาแล้ว กินแล้ว
เลินคือบอกกินมันแจว เลิฟเอ้ยเลิฟมาหาน้อง ปองครับ ปองเอ้ย เศร้าแหบแหบ ปองร้อนนะครับ ฮ้อนบ่ปอง ฮ้อนบ่มีหมองสิอยู่พี่น้อง
กีฬาทรายกัน
ห่วย
ไปหา
คือยางไปยางมาสั่นคือยางออกแตกวงสั่น
มาพี่มาพี่มากินกล้วยเร็ว เออเออ
โรคโควิดระบาด
เออเออเอาดิฮะฮะฮะมาเร็ว
โรคโควิดระบาดร้ายแรงพี่น้องเอ้ยรักษาสุขภาพ รักษาสุขภาพ
กินกล้วยเอา
พยายามอย่าไปที่แออัดเด้อครับ ว่าแต่ย่านหยังงันอยู่แต่ในกรุงเทพบ้านนอกกับย่านคือกันพี่น้องเอ้ย
บริษัท ยังบริษัท มกเขามา
ปีนี้ สงกรานต์กับบ่มีการจัดนะครับ โรงงานปิดหมด เออมาแม่นว่าโรงงานปิดหมดคือโรงงานไม่ไม่ปิดสงกรานต์ พี่สาวเลิฟก็ไม่ได้มานะครับปีนี้ ไล่มาหาแม่โอ้ยแม่ยาน อยู่ไสกะยานหมดอะลูกต้องสู้ มาบ้านกับบ่มีแนวสิกินพี่น้อง ต้องเฮ็ดงานสู้ อ้าวคือบ่พากันกิน เลินเอ้ย <laughs> อีหยังเกลียขี้ดิน อาบน้ำให้พากัน เล่นแต่ขี้ดินเอ้า เอ้า
ก็ครับ
อืม ไง ห่อนพี่น้องเอ้ยแดดห่อน ดินก็ห่อน อายห่อนหวดหวดอยู่ ผู้ใดตด
อันนี้
เลิบตดติ ว้าย เอาทูลูกทู
ดีนะเลย
เลิฟกินอย่างเดียวครับไม่สนใจน้อง เอาน้องกระเลนอย่างเดียวครับ เอาถูไล่ถู
เออญี่ปุ่นในใบมันเป็นใบ
น้ำบ่ไหลลูกบ่
ใบละร้อยกว่าบาท
น้ำบ่ไหล
ที่มันเป็นหู้ๆเลย
น้ำบ่ไหลถูเอาจังสันกับพ่อ
บอก มันเป็นเขียวกันเด้
น้ำบ่ไหลอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็นมา
มันเป็นเขียวกันเด้
พี่ป๋องพี่ป๋อง อ่ะไปหาพี่เลิฟไปหาพี่เลิฟพี่เลิฟไม่กลัว
ว่าเหยียบกล้วยไอ้หมด
ว้ายว้ายคือว่า ว่าพี่เลิฟบ่กลัวจังได๋เล่นไป น้องมาหาจะได้เล่นนี้เองสั่นมาพี่
น้องก็เหยียบกล้วยไอ้ที่มือแล้วบัด
โอ้ยเบิ่งเหยียบของกินหมดแล้วจะดึงหางน้องแล้วเลิฟ
ยูชิโพจะได้ไงแห้งเลยวะ กินละกินกินนอนกินนอนเนาะ กินพักกินเนี่ย
กลางวันก็นอนได้ชายเลิฟนี่ นอนแล้วถ่ายไม่ทันครับนอน น้อยเดียวพี่น้อง เมื่อยแห้งกินอิ่มแล้วก็ง่วงนอน รดดินให้เปียก
นี่แม่เหี้ย
ข้าวเดียวก็แห้งพี่น้อง
ไปหาตีเจ้าอะ
คือแตกวงจังสันคือวงแตกจังสันคือบ่ย่างเขาหากันใส่ท้ายเอาหยังนั่น คุณเห็นแต่แม่พิมพ์เพอเวิบเพอเวิบอยู่ เอาเลินเลิน อ่ะพี่ป๋องพี่ป๋องกินอะไร พี่ป๋องเดินมาทำไม เอา เอาเอา เอา
ย่านยังอยู่
มา กล้วยหมดเลย
เอาไหน โอ้เจอพี่ปุ๋ย
เหยียบหมดแล้วบ่
อ่า
หานมเขาหานมเขาด้วยนี่
อ่า อยากจบเฮ้ยเอาเอาเอา เอาเป็นหยังเหลิน เป็นหยังเหลิน เลิฟมาหาน้องเลิฟ อาชายเลิฟ
อ้าว อืม
ยานหยังเหลินยานหมาสิ ยานเฮ็ดหยัง
บ่ได้มาหลายมือเลยนะ
เออบ่ได้ย่างหลายมือ <laughs> ควานไปทำธุระ หลายวันครับเพิ่งได้เดินมา
อันนี้ก็ขี้แตกวันนี้
อ้าว ขี่พร้อมเหี่ยวพร้อมอ้าว
จะได้ขี่เลี้ยงแขกวะมื้อนี้วะ โอ้
กินทั้งวันขี้ทั้งวันครับ ถามกันเบิ้งไปใส่มาหลายมือล้น หายไปใส่มาหลายมือล้น
เลยจับนมเรา
อยากกุ้มจับนมก่อน
เขาว่าให้จับนมเอาเขียดเอาเขียดเอาเขียด เอา
เว้ยเว้ยเว้ยเพิ่นหาเพิ่นเว้ยหน่อยเพิ่นไปเก็บตู้
โอ้ยสิทายจังไดนี่ลบไปลบมาย่างลบไปลบมาเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็วิ่นหัวตัวลูก เขามาหากันแน่
พี่พี่พี่มา
เออมาหากันครับเออ
ดูพี่ละเบิ้งเบิ้งเบิ้ง กระโดดมาพี่ พี่มาเออเดี๋ยว มา
ทั้งสิไปหาทั้งเบงขี่
เอาเป็นหยังเลิบขี่บ่สุดพอใหญ่เอ้ย ขี่หยังนี่ ขี่บังนัด <laughs> กินสับปะรดโอ้ยเหยียบขี้เจ้าของแล้วพ่อใหญ่เจ็บขี้
ยอยอยอ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย โควิดสิบเก้ามา บ่กล้าออกไปหอดแสดง สร้างพี่น้องแขกกับบ่มีมา พากันอยู่บ้าน ทายตาสร้างให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่ล่ะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมเบิ่งคลิปให้พลาย เลิฟกับจี่หลินในเด้อครับ พอได้เงินค่ากันกล้วยแน่ แขกก็ <laughs> ว่าสิไปแสดงสร้างก็บ่ได้ไปแสดงซ้ำ งดซับเลิฟก็ได้ แขกบ่มีมามื้อเช้านี่บ่มีเลยไม่ได้ไม่ได้แสดงช้างเลยตอนเช้า
นอน นอน
เอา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 อย่านี่ยัง
อย่าเสียงเล็ก
<laughs> เขาคอเหล็กเริ่มนอนเสยแล้วเนาะ มือแรกสองมือก็เออ ตื่นอยู่
มันบ่เคยได้ยินเนาะ
พอได้ยินคู่มือคู่มือเขานอนกลางเว้นกับเขาคอกันนอนเสย เริ่มบ่สนแล้วครับ หิวนอนแห้ง แต่นอนบ่ค่อยโดนคือตอนกลางคืน นอนแป๊บเดียว
กล้วยบ้านข้อบ้านไหนมาบ่
กล้วยไม่มีครับ
สามมือ
หนาเล่งน้องหายาก
กล้วยก็หายากแพงก็แพง นาก็หายากอ้อยก็หมดแล้ว
อ้อยก็หมดแล้วเด้อ
ห่วย
ไปหาใจเนาะลุ้นให้ลุ้น เพื่อนลุ้นเพื่อน จะกินไปหากล้วยหาอ้อยใส่ให้มันกินหรอกเออเฮ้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 อ เฮ้อเฮ้อ
เอาเอาปองปองปองหลบปองปองหลบนะครับ <laughs> ปองหลบนะครับ อ่ะ อ้าวเสียงเสียงประชันเสียง อ้าวเริ่มทำอะไรนั่น เริ่มทำอะไรนั่น
แล้ว มันอยู่เฮือนอีแดนบ่ โอ้กูบ่ฮู้นำแล้ว
โอ้ยหัวสักได้เลย <laughs> เอาฟังนี่ทวนกองดินพี่น้อง ฟังนั่นกะขั้น ถูต้นไม้ มา พอเริ่มนั่งกลาง เอาเอาเหลือนเห็นยังเหลือน
บ่ว่าหยังเนาะอยู่ต้นกระโดน ต้นไม้ต้นไหลปลูกน้ำใส่ต้นไม้ต้นไหล
อ้าวทู
มันเพิ่งมามีดอกยางมอนอยู่บ่มีดอกยาง
พ่อเลิฟนั่งบนนะครับ อากิเลินมีดอกยาง <laughs> ขามีมีลายแต่ขาเลิฟไม่มีลายนะครับ เขาเอิ้นว่าขาบ่มีดอกยาง ขาจิเลินยังมีดอกยาง เลินนอนนี่บ่เลิน นอนกับพี่เลิฟบ่เลิน อ่ะฝั่งนี้ครับ ทำไมไม่ต้อมกันครับพวกคุณครับทำไม
ทันอยู่ มามาโลดเถาะอีกที่ อีกที่เปลี่ยนรถทับกัน หมดเครื่องกัน
สวัสดี เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เอาตังมาแจกแล้วครับ ช่องพายแบงค์นะครับ พ่อพายแบงค์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาเที่ยว
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยหูจักกันแหละตัวนี้
พ่อพายแบงค์มาเยี่ยมชายเลิฟนะครับ พ่อพายแบงค์นี่เป็นเซียวพ่อเลิฟแล้วครับ สิเว่านิทานให้ฟัง <laughs> สิเว่าสิเว่าบื้นให้ฟัง <laughs>
ว่า ฮะ โอ้แลนลัดเลยวะ
แลนลันบอมี่เอาติ๊บหน่อยลูกเลินขอติ๊บหน่อยลูก
โดน
พ่อพายแบงค์ช่องพายแบงค์นะครับ
นี่ไงไว้แต่วะ
ติดตามช่องพายแบงค์ได้นะครับ แม่นช่องพายแบงค์บ่
แมนครับ
โอ้แม่นครับ
แมนครับ
อย่าสั่งอ่ะ ที่แท่งเอาได้
แล้วนานนานนาน
เออ
อารุณ อ่าตัวใดนะ อารุณ ไงไว้ดีวะ
เอาเทียบกันสิครับเทียบกันสิครับท่วมหัวหรือยังครับ
ตัวหัวแล้วแม่
ยางเข้ามาเทียบสิครับ
ป้าตัว
บ่เห็นหัวเลย <laughs>
โอ้
สร้างสูงกว่าคนเตี้ยแล้วนี่
โคตรเตี้ย สามผู้ได้หาวดี
ไอ้ต้นไอ้ต้นไอ้ต้นมัน
ไอ้ขี้เหลือนมองดูปองปองระวังนะครับไม่ใช่เลิฟนะครับปองระวังนะครับ <laughs> ปองระวังด้วยครับ ปอง ปองครับ
บัง เออ กัดอาทิตย์ลุน ครับ เอ็มลุงกูตีละ
เอาเอาเอา ดุกทำอะไรนั่น
ยังเนี่ยเนี่ยมันสุดยังเนี่ยมัน บริสุทธิ์ยัง อยากเรียน กับเก็บของสวัสดี
เอาเอาเอาบอลเลย เอาบอลเลย ฮะ มามาทางที่กะทิมาหยัดเอาเอาเอา ปองเอ้ยอย่าเพ่นผ่านปองเอ้ย ปองครับอย่าเดินเพ่นพ่านครับ
พี่ไปใส่ ฮะ พี่เด็ก ใส่
ท้ายนี้แม่เลิฟก็บ่มีหยังหลายนะครับ แม่เลิฟก็สิพยายามหาคลิปดีๆมาลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกัน อ่าปองปองปองทำลายลูก อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องพลาย เลิฟเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ